สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่แวบเข้ามาดูวิดีโอของผมนะครับ เอ่อ วิดีโอนี้นะครับ เราจะมา อ่า ผมจะมาใส่รีโมทนะครับ รีโมทอันใหม่นะครับ ซึ่งรีโมทเดิมของรถเนี่ยหายไปนะครับ ก็จอดไปนานแล้วไม่รู้เอาไปไว้ตรงไหนนะครับ หายไป ก็ต้องใส่รีโมทใหม่นะครับ เอ่อสิ่งที่ต้องต้องใช้ในการ ในการ ในการใส่รีโมทอันใหม่นะครับ ก็คือ รหัสตัวนี้นะครับ ที่แถมมากับรีโมทนะครับ ผมจะเรียกว่า Serial Register นะครับ หรือรหัสลงทะเบียน ที่เคยลงมาจากโรงงานนะครับ ถ้า รหัสตัวนี้ของใครหายนะครับ ขอได้ที่ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศนะครับ โดยใช้ สำเนาบัตรประชาชนเจ้าของรถนะครับ แล้วก็สำเนา คู่มือรถนะครับ ไปยื่นขอได้ที่ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศนะครับ ก็ เดี๋ยว มาดูกันเลยนะครับ วิธีการใส่จะเป็นอย่างไรครับ อ่า ปลั๊กสีแดงนี้นะครับ ที่มีสายเส้นเดียวนะครับ อยู่ข้างแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ผมยกแบตเตอรี่ออกมาไว้ด้านนอกนะครับ ปกติแบตเตอรี่จะเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ ผมถอดยกออกมาไว้ด้านนอกนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ สายไฟตัวนี้นะครับ จะใช้สำหรับการลงทะเบียนรีโมท ใหม่ หรือรีโมทสำรองนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไป จะใช้ปลั๊กสีแดงนะครับ ส่วนปลั๊กสีน้ำเงินนี้นะครับ ใช้เป็นโหมดฉุกเฉินนะครับ โหมดฉุกเฉินในกรณีที่ เอ่อรีโมท ถ่านอ่อนนะครับ หรือ รีโมทไม่อยู่นะ ก็จะใช้โหมดฉุกเฉินนะครับ โดยใช้ สายไฟนะครับ ปอกหัวปอกท้ายค่อมเข้าหากันนะครับ แล้วก็ใส่ Serial Register ที่ตัวสวิตช์จุดระเบิดนะครับ เช่นเดียวกับการลงทะเบียน อ่า ลงทะเบียน รีโมทตัวใหม่นะครับ ก็คือ นำสายเส้นนี้นะครับ สายสีดำแถบเขียวเนี่ย ไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ โดยผมได้ไปหา อันนี้เป็นปลั๊กไฟเลี้ยวนะครับ น่าจะเป็นของ รุ่นอะไรผมจำไม่ได้แล้วล่ะนะครับ เอามาใช้งาน วิธีทำก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกก่อนนะครับ หัวเสียบเนี่ย แยกออกมานะครับ แล้วก็นำ ที่เสียบอ่าที่เตรียมไว้เนี่ยเสียบเข้าไปนะครับ ดูฝั่งสายที่มันตรงกันนะครับ ฝั่งสายที่มันตรงกันของผมก็จะเป็นสายสีส้มนะครับที่จะตรงกัน เอาไปต่อกับแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ แบตเตอรี่ผมยกมาไว้ด้านนอกแล้ว หลังจากต่อกับแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ผมดึงออกก่อนแล้วกันนะครับระหว่างอธิบาย ใส่ไว้ก่อน หลังหลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เสียบเข้าหากันแล้ว ให้กดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับ กดสวิตช์หนึ่งครั้ง ไฟสัญญาณตรงนี้จะติดนะครับสีน้ำเงินกับไฟที่เรือนไม้รูปสวิตช์กุญแจจะติดนะครับ หลังจากติดแล้วนะครับ ให้เราใส่รหัสตัวที่หนึ่งได้เลยนะครับ รหัสตัวที่หนึ่งที่อยู่ในแผ่นขาวๆเนี่ยนะครับ สมมติว่าเป็นรหัสหนึ่งเราก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ กดหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นศูนย์ไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ หลังจากกดแล้วนะครับให้รอสัญญาณไฟตรงนี้นะครับกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่รหัสตัวที่สองนะครับ รหัสตัวที่สองเป็นเป็นเจ็ดเราก็ต้องกด ตัวนี้เข้าไปเจ็ดครั้งนะครับ หลังจากกดครบแล้ว ให้รอสัญญาณไฟกระพริบอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วจึงจะใส่รหัสตัวที่สามเข้าไปนะครับ ทำเหมือนกันนะครับจนครบเก้าตัวนะครับ หลังจากครบเก้าตัวแล้วนะครับ หลังจากครบเก้าตัว ให้ ให้เรานะครับ กดรีโมทนะครับ ไฟเนี่ยให้สีแดงเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ มาตำแหน่งออนนะครับ จากนั้น เอ่อถ้าเราทำได้สำเร็จนะครับ มันจะมีเสียงตอบรับของของสัญญาณไซเรนนะครับ จะร้องติ๊ดๆสองครั้งนะครับแล้วก็ ไฟที่รีโมทนะครับจะกระพริบห้าครั้ง ไฟสีเขียวนะครับจะกระพริบห้าครั้ง แล้วก็ ไฟตรงฐานสวิตช์กุญแจนะครับจะกระพริบรหัสสี่นะครับคือกระพริบสี่ครั้งแล้วก็จะดับไปแล้วก็จะกระพริบรหัสสี่กลับมาใหม่อีกสี่ครั้งนะครับวนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับตอนนี้รีโมทนะครับต้องให้ให้เป็นสีแดงไว้ก่อนนะครับ อ่า ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ Serial Register นะครับ ของแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ของใครของมันนะครับ เหมือน เหมือนคอมพิวเตอร์ รหัส ซี พี ยู ก็ต้องเป็นของใครของมันนะครับ ใช้รวมกันไม่ได้ เสียบครับ กดหนึ่งครั้ง อ่า สัญญาณไฟขึ้นนะครับ ใส่รหัสตัวที่หนึ่งได้เลย ของผมเป็นศูนย์นะครับ ผมจะไม่กด ผมจะใส่ตัวที่สองมาเลยนะครับ อ่า ตัวที่สองผ่านไป รอสัญญาณไฟกระพริบครับ ตัวที่สามครับ อ่า รอสัญญาณไฟกระพริบครับ ใส่ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ผมเป็นศูนย์นะครับ ผมจะไม่กด ปล่อยว่างไว้นะครับ รอตัวที่ห้า อ่า ตัวที่ห้าครับ อ่า ต่อไปครับ รอสัญญาณไฟกระพริบครับ ตัวที่หก อ่า รอสัญญาณไฟกระพริบครับ ตัวที่ ตัวเจ็ด ต่อไปครับ ตัวที่แปดครับ อ่า โอ้ย พลาดนะครับ ผมกดเกินไป ต้องเริ่มใหม่นะครับ อ่า รหัสผิดนะครับ ถ้ารหัสถูก มันจะ จะดีดตัวดังแป๊กนะครับ รหัสผิดตัวหนึ่งผมกดเกินไปหนึ่งครั้ง เอาใหม่นะครับ ต้องถอดปลั๊กนี้ออกใหม่นะครับ